ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมยังไม่มาเลยแป๊บนึงนะเฮ้ย มึงนิ่งดิ แป๊บนึงครับ ยังไม่ได้เตรียมกล้องเลยนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาดึกผมกราบขออภัยนะครับวันนี้ผมมาดึกกราบขออภัยนะครับผมวันนี้มาดึกเมื่อกี้นี่เหมือนมีคือพี่ๆเพิ่งเข้ามาพี่อันนี้ที่สองคือไฟผมนะพี่แต่เมื่อสักครู่นี้ครับแป๊บนึงนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะเข้ามาแล้วขอหัวใจก่อนนะแป๊บนึงนะ นี่ อะไรไม่รู้ เนี่ยเสียงเหยียบแป๊บนึงนะท่านผู้ชม สวัสดี เฮ้ยคือชัดๆนะพี่ ผมมาคนเดียวตอนนี้ สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับนะแป๊บนึงนะครับนะแป๊บนึงนะพี่นะเข้ามาแล้วขอหัวใจหน่อยนะวันนี้ผมมาดึกนะกราบขออภัยคือ เนี่ยเป็นเสียงเดิน ตอนแรก แป๊บนึงพี่วันนี้อาจจะมืดเพราะว่าผมอุปกรณ์ไม่พร้อมกราบขออภัยนะที่สะท้อนคือไฟผมนะครับ เดี๋ยวพี่งงเพราะเป็นกระจก เฮ้ย เป็นเสียง เด็กอะ แล้วร้องข้อถวยหวนเลย นะพี่กราบสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมดีจ้านะครับผมจากฟินแลนด์นะสวัสดีครับนะขอหัวใจหน่อยนะพี่นะวันนี้ผมมาดึกกราบขออภัยนะครับนะ แต่มันเป็นเสียงเด็ก หรือว่าอะไรแป๊บนึงนะ เสียงเด็กชัดมากใช่พี่ชัดจริงชัด ข้างหน้าเลยครับพี่ครับ เสียงชัด ชัดจริงนะสวัสดีน้องจอยสวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับนะพี่ๆนะ ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่อ้อมดาวนะครับนี่ เสียงเหมือนอะไรลากเดี๋ยวอะไรไม่รู้ตรงนั้น คือผมเกะ เฮ้ย คือชัดๆนะพี่ เสียง ได้ยินปะ ได้ยินไหมพี่ อะไรนะพี่ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรนะเข้ามาขอกดหัวใจหน่อยนะครับนะเขาเอ้ยเสียง อะไรไม่รู้บนพุ่มไม้ครับพี่ เสียงอะไรไม่รู้ครับ ได้ยินปะ ชัดชัด ชัดๆนะพี่ ชัดๆนะครับ ผมมาคนเดียวแต่เสียงมันอยู่บนพุ่ม โอ้ย เสียงอยู่บนพุ่มได้ยินเนี่ย เหมือนเขาไม่ให้ผมเข้าไปอ่ะ นะครับสถานที่ประวัติแห่งนี้ผม ที่เขาพวกเขาเนาะดีจ้ะดีครับจอยสวัสดีครับนะครับต้องเข้ามาแล้วจอยดึกนะ location นี้ไกลมากนะครับผมเป็น วัดร้างกลางเกาะนะที่จริงผมจะไปทางกุฏินะ เป็นยัง น่าจะเป็นกิ่งไม้ เนี่ยผมไม่กล้าเข้าไปผมพยายามจะเข้าไปพี่แต่เหมือนเสียง มาจากข้างหน้าพี่เสียงมันเข้ามาข้างในครับพี่นะกดหัวใจหน่อยนะดีครับน้องจอยสวัสดีครับผมนะสวัสดีนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ใบไม้เปล่าน่าจะใช่พี่น่า ต้องเข้าเสียงมาจากข้างในเลยชัดๆพี่ สตินะจอยขอขอบคุณครับนะใครที่คอมเมนต์แล้วผมไม่อ่านนะครับแสดงว่าท่านไปคอมเมนต์มาจากข้างนอกนะครับนะท่านต้องมาคอมเมนต์ในของแกะดำนะพี่นะกดหาว่าแกะดำนะบางครั้งท่านมาจากที่เขาแชร์นะครับผมไปคอมเมนต์จากตรงนั้นนะมันเลยไม่ขึ้นของผมนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับอาจจะมืดไปหน่อยนะ <laughs> ยาดีครับกราบเด้อพี่เด้อ สวัสดีพี่ๆนะครับผมวันนี้มาดึกนะครับผมสวัสดีแม่ขวัญนะครับผมสวัสดีพี่ก็มาของหัวใจเขาเล่นหนึ่งดวงเป็นเสียงเดินข้างหน้า ไผเคาะ ไผเคาะ มักยานี่ไผเคาะ เนี่ย ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่นะ เสียงเหมือนเคาะ น่ากลัวจังใช่พี่คือที่เนี่ย เสียงเด็กน้อยเฮ้ยเสียงเด็กเล็กครับ ใครเคาะไม่ทราบพี่ แต่เป็นเสียง แป๊บนึงนะพี่มันเป็นเสียงสวัสดีจ้าน้องต่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ขวัญครับสวัสดีแม่พึ่งเข้ามาด้วยนะครับนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายที่หลังนะพี่นะเพราะ location มันไปสุดถึงนู่นอ่ะ นู่น เลยนะครับ นะพี่นะ และไฟมันอ่อนนะพี่ไฟมันอ่อนมากนะครับผม เด็กพูดว่ามาทำไมจ๊ะ ผมฟังไม่ทันพี่เพราะหูพี่ใครที่รู้คือหูผมจะดับข้างขวานะครับนะ พี่จะรู้ว่าหูผมดับข้างขวานะครับนะพี่นะ หูผมดับข้างขวา นะครับผมเลยความชัดเจน เดินกี่คนครับ นะครับผมชัดเจนพี่ ผมหมุนให้ดูเลยนะครับ ผมมาคนเดียวพี่ นะครับ ครับผมมาคนเดียวพี่แต่ตอนนี้ มันมีเสียง แต่อาจจะเป็นเสียงตามลมมาก็ได้ก่อนนะพี่นะแต่เนี่ยเสียงเดินเนี่ย หรือเป็นไปได้ไหมพี่ว่าลมพัดแล้วใบไม้ นะพี่ เหมือนแบบลมพัดแล้วมันแบบว่า ขยับ น้องไลฟ์ดึกจังวันนี้ location ผมมาดึกครับนะครับผมกราบขออภัยนะครับพอดีผมติดธุระนะพี่นะพอดีผมติดธุระนะครับผมพอดีผมติดธุระนะพี่ๆต้องเข้าใจนะครับผมว่าผม แป๊บแป๊บแป๊บครับพี่แป๊บครับ แล้วเสียงเลื่อยอยู่ข้างบน แป๊บนึง เป็นเสียงเลื่อยอยู่ข้างบนชัดๆพี่แป๊บนึงนี่ ผมกลับกล้องให้ดูผมกลับกล้องดูแลนผมกลับกล้องมาดูพี่คือเสียงเลื่อย พี่คือแป๊บนึงนะตอนนี้ คือเมื่อกี้ใครเห็นไหมหรือเป็นเงาผมหรือเปล่า แป๊บนึง มันเป็นเสียงเลื่อย นี่ตอนนี้เป็นเสียง ทีละอย่าง มีคนจอหรือเปล่าผมไม่ทราบพี่ผมไม่ทราบเลยครับนะกดหัวใจหน่อยนะครับผมนะคอมเมนต์กันมานะอย่าให้ผมอยู่คนเดียวนะพี่ๆเพื่อนๆอยู่เพื่อนผมนะพี่ๆเพื่อนๆอยู่เพื่อนผมนะ ตอนนี้ผมถอย มันมีเสียงไม่กล้ากลับไปทางนู้นนะครับ ผมก็ไม่กล้ากลับไปแป๊บนึง แรงอยู่ที่นี่ แล้ววิ่งมาไกล สติน้องจอยขอขอบคุณครับนะพี่ๆ130ท่านในอู้แชร์แล้วขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณคนพี่ตีตั๋วให้ด้วยนะครับนะครับผมพี่ๆ เป็นเสียงแถวๆนี้เป็นเสียงแถวๆนี้ ผมวิ่งเข้ามาลึกมากๆแป๊บนึงนะพี่นะ อุ้ย แง่โอ้ย พัดเข้ามาใส่มือจอย แป๊บนึงนะพี่ ผมวิ่งเข้ามาลึกมาก เรียกน้องทองน้องทองคือ แป๊บนึงนะพี่ เป็นเสียงเดินเข้ามา เป็นเสียงเดินเข้ามาพี่ ชัดๆมาคนเดียว เสียงอย่างวะ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงของเล่น เหมือนเป็นเสียงของเล่นผมไม่เคยมา location นี้พี่ ได้ยินเสียงเด็กใช่และได้ยินเสียงของเล่นด้วยพี่ เฮ้ย เมื่อกี้ มาเสียงเนี้ย หมดเป็นไงพี่
อย่ายุ่งของหนู
เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงบอกอย่ายุ่งของหนูพี่เมื่อกี้พี่ รอบทิศรอบทางกูไปไหนตอนนั้น เสียงรอบทิศรอบเมื่อกี้ มีทั้งของ มี เสียงคนเดินเข้าหาใช่พี่เสียงคนเดินเข้าหามาตลอดตั้งแต่ตอนเปิดไลฟ์แล้วครับ แล้ว ชื่อน้องทองเฮ้ยแป๊บนึงพี่ผมคือตอนนี้สติ ผมอยู่คนเดียวชัดๆแป๊บนึง ผมสายดู ผมมือผมอยู่คนเดียว นะพี่นะมือผมอยู่คนเดียวพี่ชัด เสียงมารอบ ผมไม่เคยรู้แต่พี่เรียกกันน้องทองคืออะไรพี่นะครับประวัติที่นี่ยังไม่ทราบนะครับนะ น้องบอกอย่ายุ่ง อย่ายุ่งของหนูพี่ คือหูผมไม่ได้ยินข้างนึงแต่ได้ยินแค่ว่าเป็นเสียงเด็กแต่ผมจับใจความไม่ได้ โลกนี้ของจริง เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก ชัดๆนะพี่ผมหันกล้องให้ดูนะพี่ว่าผมมาคนเดียว ชัดๆพี่กดหัวใจหน่อยนะ เป็นเสียงสวด รอบนี้เป็นเสียงสวด รอบนี้เป็นเสียงสวดแล้วผมทะลุมาตรงไหนเนี่ย ผมทะลุมาตรงไหนท่านผู้ชม เฮ้ย เป็นเสียงพูดเสียงสวดอะไรไม่รู้พี่ คือตอนนี้ผมไม่ไหว ถูกแล้วนำขนมมาให้น้องชอบกิน คือประวัติที่นี่เป็นไงพี่ใครทราบคอมเมนต์หน่อย น้องคือกุมารเด็กและเป็นเสียงเด็กพอดีเลยกำลังอ่านคอมเมนต์เลยพี่ ผมกำลังอ่านคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ไฟผมอ่อนจริงๆวิ่งรอบที่คือก็ก่อนที่ผมวิ่งอ่ะคือมันเป็นร่างดำพี่ร่างดำแบบ ดำดำเมี่ยมไปเลยพี่นะครับสติน้องจอยอย่าวิ่งนะครับผมสวัสดีค่ะระวังด้วยนะขอขอบคุณครับนะใครที่คอมเมนต์มาแล้วบางครั้งผมไม่อ่านนะพี่งั้นแสดงว่าพี่คอมเมนต์จากภายนอกนะครับผม พี่คอมเมนต์จากภายนอกนะพี่นะพี่ต้องคอมเมนต์จากในเพจนะพี่มันถึงจะขึ้นของผมแล้วผมถึงอ่านนะครับผม แต่ตอนนี้ เสียงมาตลอด กุฏิอะไร ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยพี่ แต่ผมฟังไม่ออก เมื่อกี้ผมฟังไม่ออก เป็นสองเสียงขนลุกจริง พี่ มือผมแข็งครับนะพี่ๆนะสวัสดีแป๊บนึงนะมือผมแข็งครับแป๊บนึงพี่ กล้องเฮ้ยเสียงเหยียบ ผมไม่เล่นนะ จริงๆพี่ตอนนี้คือ หายใจไม่ทันผมหายใจไม่ทันพี่ ผมหายใจไม่ทันจริงๆ นะครับ ผมหายใจแบบไม่ทันไม่ทั่วท้องน้องทอง น้องถามมาทำไมจะเอาจริงนะพี่จริงหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้ได้ยิน คอสัตว์ เลยพี่ ข้างหน้าเสียงคือท่านผู้ชมผมเนี่ยอย่างเวลาผมเว้าอ่ะคือท่านผู้ชมที่ได้ยินว่าเสียงมาจากกล้อง เนี่ยเพราะว่าผมอยู่ตรงกล้องเลยแต่คือเสียงมันลอยมาจากข้างหน้าพี่ น้องใจดี ได้ยินปะ เป็นลมเป็นไปได้ไหมพี่เป็นลมเป็นไปได้ไหมครับ เป็นเสียงเด็ก จ้าจ้าจ้าพี่คือตอนนี้ผมหายใจไม่ทันแล้ว ขอขอบคุณ50 ดวงครับพี่สาว มีหลายคนกับน้องได้ยินเสียงชัด ใครได้ยินคอมเมนต์มาว่าได้ยินนะใครไม่ได้ยินคอมเมนต์ว่าไม่ได้ยินนะครับ ยัง อยู่ตั้งโอ่งกันนะ เสียงยัง น้องจะกินขนมผมไม่ทราบพี่ผมเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับนะ วันนี้ผมไปทำธุระมานะครับนะ ว่ามาถึง location ที่ไกลมากนะพี่ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับพี่นะขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเงาผมตอนแรกที่ถ่ายมาอาจจะเป็นเงาผมที่ว่าไฟที่ว่าที่กล้องมันมีหนึ่งที่มือผมอีกหนึ่ง หรือเปล่า ได้ยินเสียงเด็กแต่เมื่อกี้นี้มันเป็นเสียงมาจากโอ่ง เสียงอาจจะลอยตามลมมาก็ได้พี่นะเราคิดในแง่ดีกันไว้ก่อนนะพี่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงาข้างบน เงาข้างบน เป็นเงาข้างบนพี่แล้วนี่เสียงเหยียบอยู่เนี้ย เสียงเด็กมาตลอดใช่ เงาดำข้างบนใช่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 เก็บแป๊บนึงแป๊บนึง สติแป๊บนึง พี่ราสติน้องจอยขอโทษครับสติผมเตลิด ท่านผู้ชมรู้ว่าผมเดินคนเดียวตลอดนะครับแต่ตอนนี้คือมีเสียงรอบๆเห็นชัดชัดพี่แป๊บนึงเจ็บโอ้ย เฮ้ยเสียงตรงเท้าผม เสียงตรงเท้าผมพี่ เป็นลมแล้วเป็นลมพัดใบไม้ได้ไหมเป็นไปได้ไหมพี่ เป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมพี่ เอาถึงตายสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับการสวัสดีพี่ทุกท่านคนนะครับผมนะ ใครไม่สะดวกพิมพ์ขอสติกเกอร์คนละหนึ่งตัวได้นะพี่นะครับผม ทั้งเสียงทั้งเงาใช่แล้วเป็นเสียงเดินแต่ตอนนี้เจ็บเหมือนมันขาพลิกไปนะ โอ๊ย นี่ เสียงโหยหวนมาก โอ๊ย เสียงเด็กนอนชัดใช่ใช่เมื่อกี้เป็นของเล่นนะ เฮ้ย เมื่อกี้ว่าอะไรนะ อยู่อะไรสักอย่างนะพี่ เห็นข้างบนแต่เสียงอยู่เนี้ย แต่ตอนแรกเว้ย คือตอนแรกเห็นข้างบน อยู่ตรงศาลอะไรเหรอพี่อะไรอยู่ตรงศาลเหรอครับ พี่คอมเมนต์มาสองท่านแล้วนะครับผมทั้งพี่สาวแล้วก็พี่ชายนะครับนะขอพี่สาวสองท่านนะครับอยู่ตรงศาลพี่ชายก็คอมเมนต์มานะครับผม อยู่ตรงศาลคืออะไรเหรอครับพี่อยู่ตรงศาลอยู่ตรงศาลค่ะคืออะไรครับของเล่นเหรอครับพี่ นะครับ น้องน่ารัก นี่ โอ้ยพี่ผมไม่ไหวสติผมไม่ไหวพี่แป๊บนึงนะเจ็บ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 ค่ะแป๊บนึงนะพี่ หนูอยู่ตรงศาล คือตอนนี้หู น้องบอก อยู่ในศาล พี่ ตอนนี้เสียงอยู่ข้างศาลนะครับขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะพี่นะขอหัวใจคนละหนึ่งดวงขอให้ผมได้ตั้งสติก่อนนะพี่นะขาผมเจ็บแล้วตอนนี้นะครับผมมันเลยเดินไม่คล่องนะพี่นะ นะครับพี่แป๊บนึงนะพี่ สติน้องครับผมขอขอบคุณครับพี่เช็ดเหรอนะครับผมขอบคุณพี่ๆนะครับนะขอบคุณพี่ๆนะครับแล้วของเล่นตอนแรกเป็นเสียงของเล่น ผมเลยมาดูนะครับนะ แป๊บนึงท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับข้อชัดเลยพี่ข้อชัดเลยครับแป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะพี่นะข้อชัดเลย ข้อชัดชัดมากๆชัดแบบสุดๆผมขอตั้งสติก่อนแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงขอตั้งสติก่อนนะครับ โอ้ยวิ่งเกือบถึงรถ เดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึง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  วิ่งจะลืมเจ็บขาเลยกู อันนี้พี่คือ เสียงชัดชัดมาก จริงๆนะจ๊ะ ชัดแล้วนะครับพี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ชัด คือเดี๋ยวผมขออนุญาต นึกว่าใครนะครับพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ คือ แป๊บนึงครับ คือตอนนี้พี่มันมีเสียง มาตลอด หายใจไม่ทันพี่แล้วเจ็บขางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะพี่นะครับผมขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมไม่ไหวจริงเจ็บหัวเข่าตอนที่ล้มนะครับผมน่าจะพี่ น้องกุมาร ผมไม่รู้แต่เสียงชัดมากใครได้ยินนะครับผมใครได้ยินคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมช่วยบอกผมหน่อยคือตอนนี้สติผมไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคือเสียงอยู่ข้างหน้าพี่ท่านผู้ชมคือเสียงอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย และเสียงพูดชัด ชัดมากใช่พี่ชัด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 จริงๆชัดจริงๆพี่ตอนนี้คือชัดมากนะครับผม พี่ คือผมเก่งแล้วขามันน่าจะบิดหรืออะไรนะครับผมน่าจะพลิกนะพี่นะเป็นเสียงเด็กผู้หญิง ผมรู้ว่าเป็นเสียงเด็กนะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับผมขอบคุณพี่ๆนะตอนนี้ขอกดหัวใจคนละหนึ่งดวงให้ผมนะใครกดหัวใจแล้วนะครับผมใครกดหัวใจแล้วนะขอสติกเกอร์คนละหนึ่งตัวนะครับผมนะขอสติกเกอร์คนละหนึ่งตัวนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะไม่เอ่ยกล่าวความทักทายหรือว่าเอ่ยปิดไลฟ์นะพี่นะขอสติกเกอร์ของหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับผมนะใครกดหัวใจแล้วขอสติกเกอร์นะพี่นะพี่ผมขอหน่อยนะครับนะครับคือผมลืมคำพูดที่จะปิดไลฟ์แล้วตอนนี้มันโลกพี่พูดตรงๆว่าผมโลกจริงๆนะครับผมโลกมากๆเพื่อความชัดเจนพี่ก่อนอีกทีนึง ผมมาคนเดียวนะครับผมคือมือถือกล้องแบบ เป็นเสียงเดินอยู่ข้างในอ่ะคือตอนแรกผมจะมากุฏิ แต่ผมเห็นว่ามันมีเงาอะไรสักอย่างนะครับพี่บวกกับมีเสียงผมเลยวิ่งไปตรงนั้นแล้ว หมาก็หอนพี่นะครับผมเอาว่าไงค่ำคืนนี้นะครับผมให้ทุกท่านรับชมความบันเทิงนะครับผมเดินทางปลอดภัยขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณนะครับผมนะสู้ต่อไปค่ะครับผมขอขอบคุณนะครับผมนะครับขอขอบคุณจริงๆขอขอบคุณทุกคนจากใจนะครับผมถ้าหากมีคำพูดกิริยาวาจาใดไม่สุภาพนะครับผมจ่อยนะครับผมต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผมนะไม่ได้มีเจตนานะครับผมนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผมขอตัวปิดกล้องไปก่อนนะพี่นะครับ เดี๋ยวหาที่วางปิดกล้องหาที่วางกดกล้องแป๊บนึงนะครับ โอ้ย เจ็บขาจริง